คนลากพระกับวัดคลองแหครับ หรือพระ รถโลกร้อนวัดคลองแห แล้วคลองแห ชาวหาดใหญ่ร่วมแรงร่วมใจครับลากเรือพระลดโลกร้อน วัดคลองแห ครับวัดคลองแห หรือว่าปีนี้ก็ประดับประดาด้วยหยวกครับประดับครับ เอาเยอะไปเยอะไป เยอะไปเยอะไป เอาเยอะไปเยอะไปของเราก็ดึงเยอะ เอาเด้อ จับเฉยๆไม่ต้องรุ่น เหนื่อย เดี๋ยวเราไปดูหัวขบวนเงี้ยหัวเชือกกันดีกว่า ว่าเขาจะสนุกกันขนาดไหน ตลอดเส้นทางครับก็จะมีการร้องเพลงเรือ โอ้โชคดีครับ ก็จะมีการเฉลิมฉลองต่างๆนะจุดประทัดร้องเพลงโห่ร้องกันไปกระโดดโลดเต้นรำ เต็มที่ครับเพื่อความสนุกสนาน นี่เป็นประเพณีของชาวคลองแห
เอานี่เดี๋ยวเราเนี่ย ไปเปลี่ยนวันนาไปนี่เร็วเร็วเร็ว ไอ้เปลี่ยนวันนาไปนู่นเดียว
ความปลอดภัยก็จะมี ทางตำรวจ คอยดูแล เอาเยอะไปเยอะไป ทางนั้นเขาดึงเขาล่างเขาดึงเราเยอะมา จะมีการหยอกล้อล้อเล่นนะครับจากหนุ่มวัยรุ่นข้างหลังเรือพระก็จะมีการดึงการผูก ไว้นะเพื่อความสนุกสนาน เดินไปครับดึงไปเลยดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไป ข้างหลังเขาลากไว้ เดินไปเดินไปสักไปสักไปเยอะไปเยอะไป เยอะไปเยอะไปเออนุกลุกเด็กๆระวังครับระวังระวังจับนิ่งๆเด็กๆระวังดึง ยืนให้แข็งแรงนะเด็กๆ เออเด็กๆระวัง นี่เป็นเพลงประจำขบวนนะครับ เอาเยอะไปเยอะไป นี่เพื่อให้เรือพระสนุกสนานให้มากขึ้นนะครับ ก็จะมีการเยอะไปเยอะมาหรือชักเยอะข้างหลังก็จะดึงเอาไว้นะครับด้วยหนึ่งไว้จะกันนะข้างหน้าก็จะเยอะให้เดินขบวน นะขณะที่รถจอดก็ชาวบ้านตามเส้นทางก็จะมีนำ เขานำเงินมาบริจาค ชาวบ้านสามารถเข้ามาทำบุญได้ นี่กิจกรรมความสนุกสนาน เรามาดูเบื้องหลังกันครับว่าข้างหลังเป็นยังไง เขาทำอะไรทำไมเรือพระไม่เคลื่อน โอ้ โอ้โอ้เอาไป เอานี่ครับสาเหตุ นี่เลยครับสาเหตุทำไมเรือ
ไม่ นี่คือ
อ่านี่คือการละเล่นการละเล่นครับเพื่อความสนุกของประเพณีลากพระครับ อ่า
อ่า เอ้ย
เพื่อความสนุกสนานครับนี่นะครับนี่นะครับเออเออ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานะครับเพื่อความสนุกสนานของประเพณีลากพระนะ
ลอยยี่ห้าเล่งมา
นี่เป็นสีสันหนึ่งนะ
ลอยยี่ห้าเล่งคนไม่ได้ไม่ได้ บอกว่าถ้าตามไปบอกลอยก็ไปถึงครับเลยอ่า
อันนั้นจะได้เป็นหมัดทางนะพี่นะคือได้นะ
เดี๋ยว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 เรียก เอาลงลวก ลวกของลวกของลวกของนั้น
จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ